ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ ANTEC ครับ ที่ประเทศไต้หวันในงาน Computex สองพันยี่สิบห้า ครับ โดย ANTEC เนี่ยก็นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท เอส เอ็น ที หรือว่า เอ อาร์ ซี นั่นเองครับสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยก็มีอยู่พอสมควรเดี๋ยวเราไปชมกันครับ มาเริ่มจากที่ด้านหน้าตรงนี้เลยกับชุด เอ ไอ โอ เขามีรุ่นใหม่มา หนึ่ง รุ่นนะที่มาโชว์ตรงนี้สังเกตครับเหมือนจอโทรศัพท์มือถือเลยครับ อันนี้คือเป็นจอที่สามารถหมุนได้นะครับ ถ้าคุณนึกภาพไม่ออกคุณนึกภาพที่ติดรถยนต์นะครับ ด้านหลังเนี่ยมันจะสามารถหมุนเพื่อเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ มันเป็นตัวลูกบิดหมุนแบบนี้ได้เลยครับ คุณสามารถปรับองศาได้ตามต้องการ แล้วก็หากปรับได้ตามต้องการแล้วคุณก็ล็อกมันแค่นี้ครับ มันก็จะอยู่สเปคจอคร่าวๆนะครับ เป็นจอขนาด ห้า นิ้วนะครับ แล้วก็เป็น panel แบบ ไอ พี เอส นั่นเองนะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นครับ ANTEC VORTEX VIEW ครับ ปั๊ม speed ครับ สามพันสองร้อย รอบ บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูที่พัดลมดีกว่า รอบสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองพัน รอบ บวกลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม ครับ อ่ะ รองรับซ็อกเก็ต เอ เอ็ม โฟร์ เอ เอ็ม ไฟว์ แล้วก็ แอล จี เอ นะครับ รุ่นใหม่ก็คือ หนึ่งแปดห้าหนึ่ง อ่ะ เราขยับมาดูอีกแบบหนึ่งครับ ที่เขาตั้งแบบแนวตั้งให้ดูสเปคทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย อันนี้จะเป็นสีดำและสีขาวแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ เราบิดให้ดูด้านข้างนะ อย่างที่บอก ตรงนี้น่าจะเห็นชัดหน่อย เห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบหมุนเหมือนที่ติดรถยนต์อ่ะ เออ ดูง่ายๆเลย แล้วก็ล็อก ล็อกเข้าไป ปั๊บ นี่ อ่ะ โอเค อันนี้คือส่วนของ เอ ไอ โอ นะครับ มาดูอีกหนึ่งส่วนตรงนี้เป็น พี ซี Case ครับ ก็ที่เราเห็นเด่นชัดเลยครับ ถ้าเห็นลายไม้สีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้ฮะ ก็คือการร่วมกันกับทาง Noctua นั่นเอง นี่ครับ สังเกตด้านในตรงนี้เขาไม่ได้แค่เอาพัดลมของ Noctua มาเสียบโชว์นะครับ แต่ว่ามันเป็นชุดที่รวมพัดลมของ Noctua ลงไปเลย แล้วก็ทำดีไซน์เนี่ยให้เข้ากับคอนเซปต์ของ Noctua โดยตัวนี้เดิมๆคือรุ่นนี้นะครับ FLUX Pro แล้วก็ต่อด้วยต่อด้วย Noctua Edition นั่นเองนะครับ เป็น Full Tower ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญเขาแถมพัดลมของ Noctua ให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวที่ผมเห็นตอนนี้นะ ก็คิดว่าน่าจะหมดด้านหลังไม่น่าจะมีนะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น FLUX Pro Noctua Edition เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะติดตั้งฮาร์ดแวร์ทั้งหมดแล้ว พัดลมหม้อน้ำครับ เขาประกอบเป็นชุดน้ำเปิดเลยนะครับ อ่าสำหรับสาวก Noctua ครับ ขยับมาอีกนิดนึง ตัวนี้คือ พี หนึ่งแปดศูนย์ นะฮะ โซนนี้จะเป็น Full Tower ทั้งหมดเลยนะ สังเกตครับ เป็น Temper Glass เต็มใบด้านหน้าแบบนี้ครับ โอ้โห ไซส์ใหญ่มาก อ่ะ ขยับมาอันนี้เขาประกอบแบบเล็กๆให้ดูครับ อันนี้เราเคยเห็นแล้วครับ Performance One Vertical นะครับ นี่สามารถตั้งได้นะ ตั้งแบบนี้ก็ได้ หรือคุณจะจับนอนก็ได้นะครับ คุณตั้งนอนก็ได้ เขาไม่ได้ล็อกไว้นะ อ่ะ โอเค คุณจะตั้งนอนก็ได้ แล้วก็เปิดฝาดูฮาร์ดแวร์ครับ นี่คือข้างใน พอดีเป๊ะๆ Performance One สำหรับสาย Mini ไอ ที เอ็กซ์ อ่ะ เราจับตั้งเอาไว้เหมือนเดิม <laughs> นี่ด้านนี้มันก็จะมีขาอย่างนี้เลยครับ มาเราขยับมาที่ Case and พี เอส ยู ตรงนี้ก่อนเลยครับ ก็จะเป็นเคสอีกหนึ่งรุ่นสำหรับ Mini ไอ ที เอ็กซ์ นะครับ เคสเล็กๆเขาก็เปลือยโครงให้ดูแบบนี้เลย เลยมาอีกนิดนึงครับ เป็น Workstation เอ ไอ โอ Cooler ครับ ก็สำหรับอันนี้ เอ เอ็ม ดี Threadripper นะครับ รองรับ ที อาร์ เอ็กซ์ โฟร์ และ ที อาร์ เอ็กซ์ ไฟว์ ที ดี พี สูงสุดประมาณ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ สังเกตหน้าสัมผัสครับ จะใหญ่กว่า ซี พี ยู Cooler ทั่ว ๆ ไปนะครับ เพราะว่าตัว ซี พี ยู ของ Workstation เนี่ยจะค่อนข้างใหญ่ Performance วัน เอ็ม อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่นแบบปกติเมื่อสักครู่เนี่ยเป็น vertical สามารถวางตั้งได้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นแบบตั้งนอน อืม อ่ะ อีกหนึ่งส่วนที่น่าสนใจคือ power supply ครับกำลังไฟสูงสุด สองพันห้าร้อย วัตต์ ชื่อรุ่นคือ Signature นี่คือ สองพันห้าร้อย วัตต์ ก็คาดว่าปีนี้เนี่ยมีหลากหลายแบรนด์ที่ออก power supply กำลังไฟ สองพัน วัตต์บวกขึ้นมาหลายแบรนด์เลย คิดว่าน่าจะรองรับเทคโนโลยีในอนาคต หรือว่าเขาเรียกว่าการประมวลผลทางด้าน เอ ไอ ที่หนักหน่วงนะ อันนี้ก็รองรับในส่วนของ Full Modular นะ อู้ นี่ครับ การ์ดจอ สี่ ใบ เน้นๆสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อแบบใหม่นะ การจ่ายไฟเลี้ยงแบบ สิบหก pin นั่นเองนะครับ อ่า อ่ะ นี่ ก็ประมาณนี้ อันนี้ สองพันห้าร้อย วัตต์ แต่ว่า อ่ะ ใครอยากใช้รุ่นเล็กกว่านี้ ลงมาอีกนิดหน่อยครับ สองพันสองร้อย วัตต์ สเปคเหมือนกันครับ แต่ต่างกันเรื่องการจ่ายกำลังไฟแล้วก็ดีไซน์เล็กน้อยเนาะที่หน้ากากตรงนี้ พอร์ตการจ่ายไฟเลี้ยงการ์ดจอ ก็มี สอง พอร์ต แต่ สองพันห้าร้อย วัตต์เนี่ยมี สี่ พอร์ต เออ ใครต้องการใช้การ์ดจอประมวลผลทางด้าน เอ ไอ เยอะๆนะครับ ก็เลือก สองพันสองร้อย หรือ สองพันห้าร้อย วัตต์ได้เลยนะครับ อันนี้คือส่วนของ power supply ครับ มาดูอีกหนึ่งรุ่นกับเคส Full Tower จาก ANTEC ครับ ตัวนี้โอ้โห ก็ใหญ่เหมือนกันครับ อ่ะ ด้านด้านนี้ก็จะติดตั้ง System ให้ดูนะครับว่ารองรับอุปกรณ์ติดตั้งแบบเต็มระบบแล้วจะเป็นยังไงครับ ชื่อรุ่นของเคสนะครับคือ Nine Hundred หรือว่า เก้าร้อย นั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็นี้จะเป็นหลากหลายสีด้วยนะ จะมีแบบสีดำสนิทแล้วก็เนี้ยไม่แน่ใจว่าอาจจะสีแบบอมเขียวหม่นๆนะครับ เขียวทหารน่ะ เหมือนกันหมดนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น Nine Hundred หมดเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะตารางตาข่ายแบบนี้นะครับ และนี่คือรายละเอียดของรุ่นนี้นะ ชื่อรุ่น Nine Hundred นะ Full Tower ก็รองรับเมนบอร์ดใหญ่สุด eATX แน่นอนไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ Full Tower แบบนี้ครับ และอันนี้เป็นอีกหนึ่งสีครับ นี่ คือเขาจะเปลี่ยนสีตรงขอบตรงขอบเนี่ยแหละ อืม สวยงามครับกับ Nine Hundred ครับ มาอีกหนึ่งโซนครับ ก็ตรงนี้จะเป็นเคสที่เปิดตัวไปแล้ว อ่ะ อันนี้คือ FLUX Pro แบบเดิมๆ ที่ไม่ใช่ NOCTUA Edition เมื่อสักครู่ที่เราชม แต่ว่าเขาจะประกอบ system ให้ดูนะ ว่าภายในเวลาประกอบชุดน้ำเนี่ยจะเป็นยังไงนี่โทนขาว FLUX Pro ตัวนี้จะเป็นแบบลายไม้ด้วยนะ นี่ด้านหน้าจะเป็นลายไม้ อีกหนึ่งรูปแบบก็จะเป็น ซี แปด Curve Wood นะฮะเขาก็จะประกอบชุดน้ำเปิดให้ดูแบบเต็มระบบนะครับ นี่คือชื่อรุ่นนะ ซี แปด Curve มาขยับมาอีกหนึ่งโซนจะเป็น Handheld แล้ว ตรงนี้เราเห็นไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับกับ Core เอส เอส นะครับ ก็จะเป็นเครื่องเล่นเกมหรือว่าคอมพิวเตอร์แบบพกพาแบบนี้แหละ จะมีจอยแบบนี้มีแป้นพิมพ์แบบนี้สามารถเปิดปิดในส่วนของ แป้นพิมพ์ได้นะฮะนี่ เออ ก็เลือกใช้งานได้จะเป็นเครื่องเกมก็ได้เป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้ว่าอย่างนั้นเถอะ มาอีกหนึ่งส่วนที่เพิ่งเห็นในงานนี้เลยและ ค่อนข้างแปลกและน่าสนใจมาก ไม่รู้ผมจะเรียกว่าอะไรดีครับ อ่ะ ผมให้ดูก่อน เพื่อนๆคิดว่าอะไร มันคือจอยเกมเนาะ ไม่ใช่ครับ นี่ครับ ดูนี่ มันมีระบบคอมพิวเตอร์ข้างใน ลักษณะดีไซน์เป็นจอยเกม คล้ายๆ handheld เมื่อสักครู่ที่เราเห็น Core เอช เอส นะครับ แต่เนี้ย ดีไซน์มาเป็นจอยแบบเรโทรอ่ะ แล้วก็มีระบบปฏิบัติการข้างในอ่ะ เออ ผมไม่รู้จะเรียกอะไรดีอ่ะ Handheld พี ซี Handheld Gaming หรือว่า จอยเกมดี <laughs> นะครับ เฮ้ย อันนี้เจ๋งมาก คือทุกอย่างมีเนี่ยปุ่ม แอล อาร์ แอล หนึ่ง แอล สอง อาร์ สอง อะไรอย่างเงี้ยสำหรับเล่นเกมเนี่ยเล่นได้เลย หรือคุณจะใช้เป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ เนี่ย touch screen เปิดเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆ ได้หมดเลย เฮ้ย อันนี้เจ๋งมาก สามารถชาร์จไฟได้ อ่ะ เรามาดูกันว่ามันคืออะไรครับ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรแล้วกัน มันคือ handheld ชนิดหนึ่งนะครับ อุปกรณ์พกพาชนิดหนึ่ง ชื่อรุ่นคือ Core Micro ครับ เป็นจอ ไอ พี เอส ขนาด สามจุดห้า นิ้ว Resolution อยู่ที่ เก้าหกศูนย์คูณหกสี่ศูนย์ นะครับ นี่และ processor ของเขาครับ MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า อันนี้ผมไม่เคยคุ้นนะ ปกติเราจะคุ้น Intel เอ เอ็ม ดี อะไรแบบนี้นะครับ Memory แปด กิกนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Storage อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก แบตเตอรี่ สองพันหกร้อย อืม controller นี่ก็จะมีพวก D-pad แอล อาร์ อะไรแบบนี้นะครับ Dimension ก็เป็นขนาดจอยที่เราเห็นกันนะ ก็ระบบปฏิบัติการเป็น Android นะครับ อ่า โอเค เฮ้ย อันเนี้ยแหมมันเท่มากเลยนะ มี สอง สีนะ ให้ดูสีแดงเข้มๆ กับสีเทาดำ แล้วก็อ่ะมี สาม สีแล้วก็สีดำด้วยนะครับ นี่ เออ อ่ะ โอเคครับ ก็นี่คือทั้งหมดของบูธ ANTEC ที่เราได้เห็นไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พี ซี Case Power Supply เอ ไอ โอ ก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ ANTEC ครับ ก็นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท เอส เอ็น ที หรือว่า เอ อาร์ ซี ชื่อนี้มั่นใจเรื่องของการรับประกันได้เลยครับ